อาทิตย์ที
อะไรอ่ะ
่
จะต้าด้วย
8 9 10 กุมภาพันธ์58ไม่เป็นไรตรวจตัวเล็กดีกว่า ตรวจเล็กดีกว่าตรวจเล็กตรวจเล็ก ตรวจเล็กดีกว่านี่มองอยากหิวเหรอ
ขี้มูกไหลเนี่ย ไม่หิวอ่ะไม่กินหรอก
อย่างนั้นแหละชอบอย่างนั้นแหละ
นู่นไปกินกับพี่แดไป
ดูอีเล็กดูอีเล็ก
ไปนอนไปนอนไปกินกับพี่แดบ้างไป
ไปตรวจอันเล็กดีกว่าตรวจอันเล็กดีกว่าคนไข้อันเล็ก
เฮีย นี่ เรียกพุงอีก
ขึ้นแล้วตัวเล็กมานี่ไหม
นอนลงไปให้คุณหมอตรวจพุงเลยครับ ให้คุณหมอตรวจพุงไหมครับมา
นอนป่ะมานอนนี่ไหม
นอนเอนให้คุณหมอตรวจพุงหน่อย
มานอนกับพี่พูดมาให้คุณหมอตูพุงหน่อยพุงเป็นไงบ้าง
หมอตรวจเลยค่ะหมอ ตรวจพุงเฮียอะไรค่ะ เฮียถกเสื้อเลยฮะ ตุบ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  ตรวจเบาๆตรวจเบาๆ
หัวเราะไอ้หัวเราะ
หัวเราะหัวเราะคิกคัก โอ้ยถ่ายรูป เดี๋ยวแอบไปดูเอกสาร อ๋อไปแล้วเว้ย